สวัสดีครับชอชัยชนะไก่ชนครับผม ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณจากใจครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณจากใจครับ นี่ก็เป็นการเลี้ยงไก่เสริมรายได้นะครับ ในครอบครัวเรานะครับ เสริมรายได้จาก เพื่อนๆได้ ดูนะครับ เป็นการเสริมรายได้อย่างดีเลยนะครับ ก็ แม่พันธุ์ของเราที่คัดไว้ก็มีนะครับ นี่คือ แม่พันธุ์ที่เราแยกลูกไว้แล้วนะครับ คือแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติของเขานะครับ นี่นะครับ เขาก็เดินอย่างนี้นะครับ พาเพื่อนๆดูครับ ชุดนี้เป็นชุด เจ้าเดียเยียแดงครับ เยียแดงก็เป็นสายเยียแดงยุทธยาบวก แม่เสลียงนะครับ แม่เขาเป็นแม่เสลียงนะครับ นี่นะครับเขาจะมีหัวจุกนะครับ ครับพาเพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเขาจะมีหัวจุกนะครับ นะครับเขาจะมีหัวจุกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นแม่เขาเป็นแม่เสลียงครับ แม่พันธุ์หลักที่เราเคยใช้ลูกมีผลงานมาแล้วนะครับ แม่เขา นี่ครับ ชุดนี้ชุดนี้เป็น ชุดเยียแดงบวกดำเทพลีลาครับ ชุดนี้ครับผม นี่นะครับ นี่ครับ ชุดนี้เป็นชุด เยียแดงบวกมูเซอร์ดำครับ ชุดนี้ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ชุดนี้เป็นแม่เสลียงครับ ชุดนี้แม่เสลียงนะครับ หัวจุกนะครับ เขาจะมีหัวจุกนะครับ ครับแม่เขาเป็นเอมาพักพวกแบ่งมาให้จากอำเภอแม่เสลียงเลยนะครับ ก็จ่ายลูกมีผลงานมาแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่เขานะครับ นี่ครับ แม่เขาตอนนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ก็คือ เอา แยกไข่แล้วก็ คือเขาไม่ค่อยจะฟักนะครับ เพราะว่าอายุเขาแก่แล้วนะครับ ก็ใช้มือปืนฟักเอานะครับ นี่นะครับ นี่แม่แม่เสลียงนะครับ หัวจุกนะครับ บินตรงจากอำเภอแม่เสลียงครับ เป็นไก่สายตีม่ามาตีม่าเหมือนกันนะครับ เป็นพม่าลำวงนะครับ จ่ายลูกมีผลงานหลายชุดแล้วครับ ชุดพวกนี้ก็เป็นลูกเยียแดงทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผสมกันไว้นะครับ ที่ผสมไว้ ครับพาเพื่อนๆชมครับตอนเย็นๆบรรยากาศให้ข้าวไก่นะครับ นี่ครับชุดนี้เยียแดงมูเซอร์ดำนะครับนี่ ครับพาเพื่อนๆชมนะครับ นี่ตัวนี้แม่เสลียงนะครับ นะครับ พาเพื่อนดู นี่ก็เป็นไก่ บ้านๆนะครับ ที่ไก่ข้างบ้านเขาก็มาพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ก็ไม่อยากไล่เขาไปนะครับ รบกวนเขา ก็คือปล่อยให้เขากินไปนะครับ น่าสงมันก็ สงสารเขานะครับ เขาเคยมากินทุกวันก็ปล่อยเขาไปครับ สุดท้ายก็กราบพระคุณกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณครับ